สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับวันนี้เราก็มีเรื่องราวเกี่ยวกับเรือหลวงของไทยมาให้ทุกท่านได้รับชมรับฟังกันนะครับเป็นเรื่องราวจากผู้ใช้ Facebook ท่านหนึ่งนะครับที่เขาก็ได้โพสต์เอาไว้ในเพจ อาเซียน เอส อี เอ Heritage and History โดยเขาก็ได้โพสต์รูปภาพพร้อมกับข้อความเอาไว้ว่าขบวนเรือหลวงประเพณีที่สืบทอดกันมาตั้งแต่สมัยโบราณในประเทศไทยเพียงแค่โพสต์สั้นๆเพียงแค่นี้นะครับก็ทำให้เพื่อนบ้านอย่างกัมพูชาออกมาแสดงความคิดเห็นกันอย่างรวดเร็วอย่างกับความเร็วแสงกันเลยนะครับโดยก็ตามสเต็ปของพี่เมนเขาแล้วครับก็คือกดหัวเราะแล้วก็แสดงความคิดเห็นโดยการแปะสติกเกอร์หรือว่ารูปภาพตามสเต็ปนั่นเองโดยยกตัวอย่างคอมเมนต์ที่คอมเมนต์เป็นข้อความเนี่ยบางคอมเมนต์ก็จะบอกว่าพยายามเรียนรู้แต่ก็ยังไม่รู้ประเทศที่มีพื้นฐานมาจากประเทศจีน เอาละครับเดี๋ยวเรามาฟังคอมเมนต์ของชาวกัมพูชาแล้วก็ชาวไทยกันดีกว่านะครับว่าพวกเขาจะมีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้างเดี๋ยวเราจะเริ่มมาจากท่านแรกกันก่อนเลยนะครับโดยท่านนี้เป็นชาวกัมพูชานะครับโดยเขาก็ได้มากล่าวเวนซันว่าเก่งในการคัดลอก คอมเมนต์ชาวกัมพูชาท่านต่อมากล่าวไว้ว่าเป็นภาพ เอ ไอ ที่สวยงามมาก คอมเมนต์ชาวกัมพูชาท่านต่อมากล่าวว่าดินแดนแห่งการคัดลอก คอมเมนต์ชาวกัมพูชาท่านต่อมาครับดินแดนแห่งผู้ที่ไม่มีความคิด คอมเมนต์ต่อมาเป็นชาวไทยนะครับบางคนนะทำเป็นหัวเราะออกมาก่อนก่อนจะหัวเราะใครนะทำให้ดีกว่าเขาก่อนหัตถกรรมไทยของคนไทยนะไม่ต้องสร้างด้วย เอ ไอ เราสร้างสรรค์ด้วยใจและก็ด้วยมือของเราเอง คอมเมนต์ท่านต่อมาเป็นชาวกัมพูชานะครับประเพณีที่สืบทอดมาจากอาณาจักรเขมร คอมเมนต์ต่อมาเป็นชาวไทยนะครับคุณน่ะไม่สามารถมองเห็นศิลปะชั้นสูงแบบนี้ในกัมพูชาได้ คอมเมนต์ต่อมาเป็นชาวกัมพูชานะครับโดยท่านนี้ได้มากล่าวไว้ว่าขอบคุณที่ใช้และก็รักวัฒนธรรมเขมร คอมเมนต์ชาวกัมพูชาท่านต่อมา ว้าววัฒนธรรมไทยจากยูนาน <laughs> ฮ่าฮ่า คอมเมนต์ท่านต่อมาเป็นชาวไทยนะครับฝีมือคนไทยน่ะทำสวยขนาดนี้คนป่าทำน่ะก็คงจะกลายเป็นเป็ดน้ำคอมเมนต์ท่านต่อมาเป็นชาวกัมพูชานะครับวัฒนธรรมโบราณตรงไหนสยามนะควรศึกษาให้ดีๆก่อน คอมเมนต์ชาวกัมพูชาท่านต่อมากล่าวว่า สยามนะอพยพมาจากประเทศจีน ซึ่งจากคอมเมนต์ดังกล่าวก็ได้มีชาวไทยได้เข้ามาตอบกลับไว้ด้วยนะครับว่าคนป่าจากเกาะชวายิ่งใหญ่จริงๆ <laughs> ฮ่าฮ่า คอมเมนต์ชาวไทยท่านต่อมากล่าวว่าปีนี้มีงานนะครับจัดยิ่งใหญ่เขาคงไม่กล้าจัดทำเทียบเราหรอกมั้งครับ จากคอมเมนต์ดังกล่าวก็ได้มีชาวไทยอีกท่านได้เข้ามาตอบกลับไว้ด้วยนะครับว่าจะเอาเรืออะไรมาเทียบครับระดับชั้นสูงแบบนี้เขมรนะทำไม่เป็นหรอกจะก๊อปปี้นะก็เกินฝีมือช่างเขมรไปมาก คอมเมนต์ชาวไทยท่านต่อมากล่าวว่าเคลมไม่ได้ไทยน่ะไม่มีทำขาย จากคอมเมนต์ดังกล่าวก็ได้มีชาวไทยอีกท่านได้เข้ามาตอบกลับไว้ด้วยนะครับว่า รอหน่อยเดี๋ยวไปแกะสลักกำแพงแป๊บหนึ่ง <laughs> ฮ่าฮ่า และก็ยังได้มีชาวไทยอีกท่านได้เข้ามาตอบกลับไปด้วยนะครับว่าจะยากอะไรก็แค่แปะธงเขมรก็ได้และชิวๆคอมเมนต์ชาวไทยท่านต่อมาครับทำได้แค่รูปมาแปะไม่กล้าพูดเพราะว่าไม่มีข้อมูลมาเถียงปล่อยไปเถอะครับ คอมเมนต์ชาวไทยท่านต่อมาครับใครจะมาเคลมได้ฝีมือไม่ถึงหรอกทำสวยสักขนาดนี้ คอมเมนต์ชาวไทยท่านต่อมากล่าวไว้ว่าเหม็นเตรียมพร้อมพร้อมเคลม คอมเมนต์ชาวไทยท่านต่อมาครับเฮ้ยชาวเขมรคุณช่วยแสดงเรื่องของคุณให้ฉันดูหน่อยได้ไหมถ้าหากว่าคุณเป็นเจ้าของเดิมนะคุณจะต้องมีมันอย่างแน่นอน คอมเมนต์ชาวไทยท่านต่อมากล่าวว่าไม่มีก็คือไม่มีหากคุณอ้างสิทธิ์ว่าเป็นเจ้าของเดิมนะเหตุใดจึงไม่สามารถสร้างใหม่ได้ คอมเมนต์ชาวไทยท่านต่อมากล่าวไว้ว่าเห็นไทยโพสต์อะไรอะไรนะก็มักจะอ้างว่าตัวเองนะเป็นต้นฉบับอยู่เสมอแต่พอชาวเน็ตไทยถามหาหลักฐานเท่านั้นแหละกลับหายจอย คอมเมนต์ต่อมาเป็นชาวกัมพูชานะครับโอ้พระเจ้านี่นะคัดลอกเขมรทั้งหมดเลยนี่ ซึ่งจากคอมเมนต์ดังกล่าวก็ได้มีชาวไทยได้เข้ามาตอบกลับไปด้วยนะครับว่าโอ้พระเจ้าอยากเห็นต้นฉบับครับ คอมเมนต์ชาวกัมพูชาท่านต่อมากล่าวแวนซันว่าจอมโจรเสียม คอมเมนต์ชาวกัมพูชาท่านต่อมาครับสงสัยเสียมน่าจะเบื่อความเป็นไทยแล้วละ